ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญา พ้นทุกข์มีสุขจึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอปลายพรายกระซิบ ทำนายดวงหลังสงกรานต์ โควิดไม่จบเพราะอะไร หลังจากนี้กลายพันธุ์รวดเร็ว พัฒนาจนไม่รู้ว่าโรคอะไรเป็นอะไร หากยาไม่ดีจริงก็เอาไม่อยู่และการไม่ยอมกันของสงครามรัสเซียและยูเครนทำให้ยืดเยื้อและนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3 ชะล่าใจไม่ได้สำหรับเชื้อกลายพันธุ์โควิด -19 หลังสงกรานต์วันหนักกว่าเดิม ท่านยมกระซิบมีเกณฑ์ติดเชื้อหนักเพิ่ม มาตรการหย่อนระวังไม่ได้ เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนยันยังไม่จบหรือนี่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่3หมอปลายกล่าว คำว่าเชื้อ import มันไม่หมดจากครั้งที่แล้วมันมาอีกมันมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์ซะด้วยซ้ำมาในที่นี้คือติดกันระนาวจนไม่รู้ว่าใครอะไรเป็นโรคอะไรแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือการที่จะทำให้โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่นมันคือการปัดความรับผิดชอบแล้วก็โควิดจะติดเกือบทุกคนการติดครั้งนี้คือการติดสัญญาณ GPS เมื่อถึงเวลาเขาส่งสัญญาณชีวภาพตัวอื่นเข้ามาทุกคนจะได้รับเชื้อโรคตัวนี้เร็วกว่าเดิม เชื้อโรคที่ว่านี้มาจากนักท่องเที่ยวหลักประเทศหลักที่มาเที่ยวประเทศไทยหมอปลายเคยทำนายเมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะมีเชื้อ import แต่ครั้งนี้ทำนายว่าหนักกว่าซึ่งรอบนี้คนไทยก็ขาดการป้องกันและไม่สนใจอะไรแล้วอะไรก็ได้ใครก็ได้ขอให้เข้ามาเถอะแล้วก็จะกลายเป็นประชาชนเดือดร้อนหนักกว่าเดิมเพราะว่าติดโรคแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรและไม่สามารถรักษาได้ สาเหตุจากการวิจัยไม่ถึงยาไม่พอและเชื้อโรคมันพัฒนาจนน่ากลัวจนไม่รู้จะกลายเป็นโรคอะไร มันอาจจะกลายเป็นมะเร็ง หัวใจวาย หรืออาจจะกลายเป็นอาการไหลตาย สิ่งที่ท่านพูดคือสงครามชีวภาพ เชื้อโรคเหล่านี้ไม่ได้มาจากธรรมชาติมาสักพักหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อเจออะไรหลายๆอย่าง เลยทำให้เชื้อตัวนี้กลายพันธุ์ได้เร็ว แต่ว่ารอบนี้สิ่งที่ท่านยมพูดเหมือนเป็นลักษณะว่าเป็นการส่งเชื้อเข้ามาในประเทศหนึ่ง แล้วประเทศนี้ก็จะเป็นตัวกระจายเชื้อตัวใหม่เข้าไปสู่ประเทศต่างๆ เป็นการล่าอาณานิคมด้วยเชื้อโรค ค่อนข้างน่ากลัว เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่หรือคิดจะมีครอบครัวเลย ค่อนข้างยากแล้ว ต้องคิดเยอะๆ เราจะทำอย่างไรหลังจากนี้ เรื่องของยา วัคซีน การเห็นแก่ตัวของผู้นำเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลหนักเลย เพราะถ้าผู้นำทัศนคติดี รักประชาชน เราก็จะไม่เป็นอะไรมากนัก แต่ถ้าเขาไม่รักเรา เราแย่ เมื่อถามว่าเชื้อโรคตัววิวัฒน์ไปแทรกซึมในโรคต่างๆ จะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน หมอปลายตอบว่าตัวโควิดที่มันเข้ามาตั้งแต่ช่วงนี้ เอาแค่ตัว BA 2.2 น่าจะประมาณ 3 ปี ติดอยู่ในตัว มันจะแสดงอาการต่อเมื่อเหนื่อย เพลีย มีโรคแทรกซ้อน และถ้ามันวิวัฒน์ก็ยาวไป 5 ปี 10 ปี แต่จะแสดงผลเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับอากาศ เมื่อถามว่าตอนนี้ประชากรไทยมีประมาณ 70 กว่าล้านคน หลังจากวันนี้จนถึงสิ้นปีจะหายไปด้วยโรคระบาดนี้มากน้อยแค่ไหน คำว่าหายไปคงตอบไม่ได้ มันเกินลิขิตที่จะทราบ แต่ที่รู้ๆท่านพูดว่ายังไงก็ติดกว่า 20 ล้านคน แต่ถ้าเรามีวัคซีนที่มันดีจริงๆ และมันคือตัวจริงของแท้ มันก็ช่วยได้ เมื่อถามถึงสงครามที่รัสเซียได้บุกยูเครน มันจะเกิดผลกระทบที่มากมายกว่านี้ มันจะจบเมื่อไหร่ หรือกลายเป็นสงครามเชื้อโรคอย่างที่หมอปลายได้ทำนายไว้ ถ้าพูดว่าสงครามโลกขอไม่พูดคำนี้ดีกว่า ขอใช้คำว่าจุดเริ่มต้นสงคราม ชนวนสงคราม ถ้าเขายอมกันในเรื่องขั้วอำนาจ มันจะจบ แต่ปัญหาคือนักธุรกิจใหม่ อาชีพใหม่ที่สโคปมันใหญ่ขึ้น มันกินได้ทั่วโลก มันทำให้เกิดการถ่วงดุลกันขึ้นมา แล้วก็จะทำให้ไม่ยอมความกัน สามารถที่จะเพิ่มคำพวกนี้กลายเป็นสงคราม เกือบจะเป็นสงครามโลกได้ คำว่าสงครามโลกหลายๆคนมองว่าหลายประเทศร่วมกันปล่อยระเบิดตุ้มตามแต่สงครามหลังจากนี้มันไม่ใช่มันจะมีโดรนเล็กมาปล่อยเชื้อโรคทหารก็จะตายกันไปง่ายๆเงียบๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องปล่อยระเบิดให้ประเทศอื่นๆรู้เลยก็ได้ แล้วก็ต่อไปจะมีประเทศมือที่3ที่4เข้ามาอาจจะมีถึง5ประเทศที่ร่วมกันเพราะฉะนั้นหมอปลายบอกเลยว่าเรื่องของการหาเงินทางอากาศมันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ มันคือเงินที่จับต้องไม่ได้เงินที่ไม่ต้องทำอะไรมากเช่นการเทรดคริปโตเคอเรนซีมันเป็นชนวนของทุกอย่างอันนี้แค่สิ่งที่ท่านยมบอกเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าประเทศที่ต้องการดึงอำนาจของธนาคารหรือแมนนวลทุกอย่างกลับคืนมาประเทศพวกนี้จะพยายามต่อสู้และต่อต้านเราก็จะเริ่มเห็นบางประเทศก็เริ่มต่อต้านเรื่องพวกนี้ออกมา เมื่อถามว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนจะจบลงเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าอีกสักพักใหญ่แต่ก็ไม่รู้จะระเบิดช่วงกรกฎาคมอีกหรือเปล่าแต่เขาน่าจะคุยกันก่อนมันคุยกันได้เพราะมันจะเกิดการสูญเสียอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะมาก เมื่อถามว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3อย่างแท้จริงหมอปลายตอบว่าใช่ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมเมื่อไหร่หมอปลายตอบท่านยมยังไม่บอกค่ะมันจะเกิดการยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นเอง เมื่อถามถึงสงครามโลกครั้งที่3ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบมากไหม หมอปลายตอบว่าขึ้นอยู่กับการเลือกข้างต้องเลือกข้างดีๆทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับภาวะผู้นำของแต่ละประเทศและขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของเราว่าเรากำหนดอย่างไร ฉะนั้นสิ่งที่หมอปลายพูดมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจริงหรือว่าอะไรก็ตามยอมรับอยู่แล้วว่าคำพูดของหนูเป็นคำพูดของผู้หญิงคนหนึ่งที่หนูถือว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรไม่ได้มี power อะไรที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นหมอปลายกล่าว สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลหมอปลายพรายกระซิบมาณที่นี้และสำหรับเรื่องราวที่เราได้นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ